ชาวอังคารวันนี้พลังงานของคุณเป็นในลักษณะธาตุน้ำเรื่อยๆ เย็นๆ ไม่ active มาก ปกติชาวอังคารจะเป็นคนที่ active ขยัน แต่วันนี้จะมีความลักษณะนิ่งแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คอยดูแลคนอื่น ถามเรื่องการเงินนะ ถือว่าคุณออกจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำ ถ้าใครมาขอความช่วยเหลือหรือคุณออกจะเป็นแนวให้ที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินก็ได้ หรือว่าเวลาคุณให้คำปรึกษาใคร คุณมีความน่าเชื่อถือและเขานำคำปรึกษาที่คุณให้ที่คุณแนะนำไปใช้ได้นะคะ บุคลิกในเรื่องของการเงินวันนี้ถือว่าไม่เหนื่อยยากสบายๆ ส่วนเรื่องการงานนี้ชาวอังคารกลับมาแล้ว การเงินคุณชิวๆแต่การงานคุณไม่ใช่นะ คุณจะทำในลักษณะที่ออกจะเป็นอะไรที่มันเด็ดขาดชัดเจนและแน่นอน ถือว่าคุณยังเป็นคนที่ fighter ในเรื่องของการงานมาก ส่วนเรื่องความรักนะคะ อันเนี้ยคุณอาจจะมีรักแบบรักสองคนเช่นกันนะ แต่คุณเหมือนกับว่าคนแรกนี่เป็นของตายแล้ว คุณกำลังที่จะมองหาหรือว่ามีอีกคนนึง แต่ว่าคนที่คนที่สองเนี่ยให้คุณเหมือนกับว่าอาจจะเป็นในทางของเพื่อนร่วมงานทำงานกันแล้วมันถูกใจถูกคอแบบนี้ได้ด้วยนะคะ กับบางคนยังไม่มีใครยังเป็นคนโสดอยู่ โอกาสที่จะได้เพื่อนร่วมงานเป็นแฟนก็ได้เช่นกันนะคะ